อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันที่ 4 สิงหานะครับ พามาดู สวนมะนาวนะครับ นี่ครับ ประมาณ 50 วงบ่อนะครับ ปลูกไว้ได้ 2-3 ปีแล้วนะครับ อันนี้เป็น มะนาวยักษ์นะครับมะนาวยักษ์ ปลูกไว้2วงบ่อนะครับ ไว้ทำพันธุ์นะครับ ก็ลูกใหญ่มากนะครับ ใหญ่เท่าส้มโอนะครับ นี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บมะนาวนะครับเป็นพันธุ์ตาฮิตินะครับ ส่งขายให้แม่ค้าร้านส้มตำแล้วก็ร้านขายของชำนะครับ ลูกดกครับ เดี๋ยวมาเก็บกันนะครับผม นี่ครับ ลูก กำลังพอดีนะครับ นี่ครับ ตาฮิตินะครับ เปลือกบางนะครับ เมล็ด ก็มีไม่เยอะครับ 2-3 เมล็ดนะครับ น้ำเยอะนะครับ อันนี้แก่พอเก็บทุกลูกเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บส่งแม่ค้านะครับ ร้านส้มตำ นะครับลูกสวยๆสวยๆทั้งนั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนเก็บมะนาวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เยอะขนาดไหน นี่ครับสวนมะนาวจะรกนิดนึงนะครับ ยังไม่มีเวลา ถางหญ้านะครับ ต้นจะใหญ่เดี๋ยวก็ เก็บลูกชุดนี้หมดก็จะทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งเพื่อทำนอกฤดูปีหน้านะครับ นี่ครับ เก็บเรียบร้อยแล้วผลผลิต หนึ่งตะกร้านะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับมะนาว เดี๋ยวเอาไปขายให้ร้าน อาหารนะครับร้าน ขายของชำแล้วก็พวกร้านส้มตำนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้ ลาแค่นี้ก่อนนะครับพามาเก็บมะนาวด้วยกัน นี่ครับลูกใหญ่ครับ อันนี้ทูนเกล้านะครับลูกนี้ ส่วนลูกนี้จะเป็นตาฮิตินะครับ ลักษณะจะแตกต่างกันนะครับ นี้ทูนเกล้าลูกก็จะใหญ่ น้ำเยอะนะครับตัวนี้ อันนี้เป็น นี้ตาฮิตินะครับ เปลือกบางน้ำเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่า ในตะกร้านี้ผมจะขายมะนาวได้กี่บาทนะครับเพื่อนๆมาติดตามกันนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ